สวัสดีวันปีใหม่ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ดาอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ บ้านน้องสาวดาค่ะ วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ดาจะตามน้องสาวดาไปทำงานด้วยในครัวร้านอาหารไทยค่ะ เชฟตูนนะคะ นี่คือบรรยากาศในรถไฟนะคะ รถไฟที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยราคาค่อนข้างจะแพงมาก สำหรับคนที่อยู่ที่นี่เขาก็จะมี half tax ก็จะจ่ายครึ่งหนึ่ง เมืองนี้นะคะชื่อเมืองโซฟิงเกนค่ะ ห่างจากเมืองที่น้องสาวได้อยู่ไม่ไกลนัก ถ้าเดินทางโดยรถไฟประมาณ 15 นาที มาค่ะเพื่อนๆ เราไปบุกร้านอาหารไทยในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ชื่อร้านสองแม่ลูกนะคะ เจ้าของใจดีมาก คุณพี่อุไร ช่วงนี้เป็นช่วงก่อนที่จะถึงคริสต์มาสนะคะ น้องสาวดามาทำศุกร์เสาร์ แต่วันนี้มาทำแค่ครึ่งวันตอนกลางคืน ตอนนี้ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็เริ่มออกกฎมา คล้ายๆฝรั่งเศส ถ้าคุณไม่ได้ฉีดวัคซีน คุณก็ต้องไป test ก่อนจะเข้าร้านอาหาร กฎค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนนี้เลยทำให้ 50% ของลูกค้าตอนนี้หายไป ไปค่ะดูข้างในกัน ร้านก็ค่อนข้างที่จะรองรับลูกค้าได้เยอะนะ เห็นเขียวๆด้านข้างไหมคะ มันเป็นเตาผิง นี่เป็นส่วนด้านในสุดของร้านอาหารค่ะ การตกแต่งร้านอาหารไทยที่ต่างประเทศเนี่ย เขาก็จะตกแต่งด้วยให้ฝรั่งเห็นว่ามันเป็นไทย เจ้าของร้านค่ะ พี่ไล
เปิดใหม่เปิดใหม่ฮะ
ใครมาสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มาแวะร้านนี้ได้ที่โซฟิงเกน
Zofingen ค่ะ
Zofingen เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะในวิดีโอไว้ ขอบคุณค่ะ เชฟค่ะ
สวัสดีค่ะ เที่ยวไทม์
เยอะมาก สำหรับวันนี้นะคะ Dada Tour ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณมิตรภาพในต่างแดน แล้วพบกันคลิปหน้า ดาจะพาขึ้นภูเขา ไปเล่นหิมะที่อินเตอร์ลาเกนประเทศสวิตเซอร์แลนด์ Happy New Year ค่ะทุกคน มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย